สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับพี่ๆพี่น้องทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนะครับในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์นะครับพี่ๆค่ำคืนของวันที่ 3 นะครับผมเดือน 7 2567 นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปีนะครับควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับพี่ๆสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านใดนะครับผมอาจจะ เพิ่งมาใหม่นะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเห็นนะครับเนาะบ้านน้ำเต้าทองเข้าไปทักทายสอบถามน้องแอดมินได้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางของเราคืนนี้เนาะท่านใดที่นะครับผิดหวังจากแนวทางลาวพัฒนานะครับพี่ๆวันนี้ผมต้องใช้คำว่าขอโทษพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ในงวดนี้ผิดหวังมากๆเลยเพราะว่าเขาออก 072 กับ 00 นะครับมาเลขเบิ้ลเนาะนะครับมา 00 เน้น 10 นะครับแต่เขามา 00 นะครับผม ก็ต้องขอโทษพี่ๆจริงๆนะครับเอาอุตส่าห์ลุ้นว่าจะมา4งวดติดหรือเปล่านะครับเพราะว่าแนวทางของเรานั้นมา3งวดติดแล้วนะครับงวดที่4นะครับไม่ไปนะครับเนาะไปต่อไม่ได้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางของเรานะครับลาวกาชาดนะครับพี่ๆเมื่อคืนนี้ผมให้3กับ7ผลที่ออก10543ใครรูดที่3นะครับเข้าไปที่43เนาะเน้น35มา43ดาวโจนส์ VIP ให้5กับ1ผลที่ออก83494นะครับอันนี้ก็เน้น59มา94หลุดไป หุ้นดาวโจนส์ให้8กับ3รูด8ผลที่ออก18533นะครับอันนี้ผมเขียนผิดนะครับพี่ๆอันที่จริงแล้วผมจะเขียน3เนาะ32 35 37ประมาณนี้เนาะแต่ว่าก็ไม่มาเนาะในตัวเจาะเพราะว่าเข้ามาเบิ้ลนะครับ ใครเอา8ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่85ตรงๆนะครับพี่ๆส่วนท่านใดนะครับเนาะเอา3นะครับไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่33นะครับผมเนาะ ก็มาทั้ง2ตัวเด่นนะครับพี่ๆอันนี้ผมเขียนผิดนะครับต้องขอโทษจริงๆส่วนแนวทางของค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะครับพี่ๆชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับ น้องแอดก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม คืนนี้ขอแก้ตัวจากลาวพัฒนาก็แล้วกันนะครับพี่ๆลาวกาชาดนะครับให้ไปที่เลข0กับเลข4รูดไปที่ เลข0นะครับ03นะครับผม05 08 40 45 48นะครับ3ตัว403 นะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP ผมให้ไปที่เลข 9 กับเลข 3 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 9 90 92 98จะเขียน 30 นะครับพี่ๆเป็น 03 ซะงั้น นะครับผม392 นะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับพี่ๆ หุ้นดาวโจนส์คืนนี้ผมได้ เลข 6 กับเลข 2 สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 6 60 67 68 20 27 28 นะครับ 3 ตัว 2 6 8 นะครับผม นะครับแนวทางก็ประมาณนี้นะครับผมสลับในรอบดึกนะครับก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางเฮงๆปังๆนะครับคลิปนี้กับสวัสดีครับ